สวัสดีครับ Free Fire อีกเหมือนเดิมไปเลย รอประมาณ 16 วิ เฮ้ย 7 วิก็เหลือคน เหลืองคน หายใจไม่ค่อยออกช่วงนี้ ความดันขึ้น เอีย110 บาท 3 คาคาชิ ทะเลทราย โอ้ my god เร้าใจเลยรอบนี้ ไปได้แล้วเพื่อน ไป ไปดิ ไอเวนทำอะไรอยู่ ไปไหนวะ มันจะโดดร่มเองก็นะ มึงก็ไปไหนเนี่ย โอเค มันปล่อยให้มันโดดร่มเองแล้วมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว ไม่ได้กดปุ่มเหี้ยอะไรเลย ซานตาลีน่า ซานตาลีน่า เหรอวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันท่าเรือนี่หว่า มันท่าเรือที่เล่นในโหมด 4v4 น่ะ เออ ใช่เลยว่ะ โอเค โอเค อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ผมก็เพิ่งรู้นะ เพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่ <laughs> มือใหม่ตลอด อ้างไว้ก่อน อ้างไว้ก่อนว่ามือใหม่ เพราะว่าตายบ่อยเกิน แพ้บ่อยเกิน ไอ้ปืนนี่ต้องเอาแล้วเนาะ เนี่ยปืนโลโลอ่ะ ยังไงเราก็ต้องเอาปืนระยะไกลว่ะ เอ้ย ไม่ ปืนนี้แล้วกัน ยังไงกูก็ไม่ซูมยิงอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ซูมยิงอยู่แล้ว ใส่เดี่ยวได้หมด ขอแค่แตกในก็พอ โอเค เปลี่ยนปืนเลย <laughs> ปืนคู่รักผม ผมชอบปืนที่สุดแล้ว มันชื่อปืนอะไรวะ มีชื่อบอกไหม MP5 -1 เหรอ MP5 ไหม มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า MP5 เนี่ย มันยังไงไม่รู้ มันจับแล้วมันเข้ามือ มันยิงดีอ่ะนะครับ เห็นทีไรก็ต้องเปลี่ยนเป็นปืนนี้ตลอดเลย ปืนคล้ายๆทรงเนี้ย เออ ลูกซองก็ต้องใช้นะ ลูกซองนี่ถือว่าจำเป็นนะครับ ต้องใช้อยู่
ไปที่คลังแสง
รับทราบ รับทราบแล้วไอ้หน้าหมา ข้ากำลังไป เขาน่าจะทำโมเดลจระเข้เนาะ <laughs> น่าจะทำโมเดลจระเข้หน่อย จะดีมากเลย ไม่ต้องทำโมเดลเอาจระเข้มาวางไว้ก็ได้ ให้เรายิงเล่นอะไรอย่างงี้ หรือมันกัดเราตายก็พอ จะฮามากเลยนะ โอเค ไอ้เหี้ย ฟาร์มต่อไปเพื่อน ฟาร์มต่อไป ฟาร์มจนกว่าชีวิตเจ้าจะหาไม่ ทำไมมือกูมันชอบไปชูไอ้นี่วะเป็นหาเลยโอ้ มันจะมีคนนะ มันเหมือนมีคนเห็นผมตลอดเวลาเลย <coughs> เมื่อเธอเห็นฉัน ฉันก็ใจเกเร ใจเกเรในตูดเธอ ตูดเธอมันโบแล้ว เพราะเธอโดนฉันเยเรียบร้อย มันต้องมีคนเห็นกูสักคนอ่ะ มันมีดวงตาขึ้นมา เราลองมองหาดิ มันมีอะไรผิดปกติไหม มันมีอะไรไหม สัตว์เลี้ยง จงมาหาข้า นาคน้อย <coughs> ออกกำลังกายก่อนนะเพื่อน โจ๊ะโจ๊ะ ออกกำลังกายไป วิ่งเล่นไป สวย ตบมือเก่งมาก เก่งมาก ใช้ได้ ใช้ได้ เต้นฮิปฮอปหน่อย จึ๊บจึ๊บ ยึดทำไมไม่มีใครตายอ่ะ กระโดดรถเจ็บไหม เอ้ย เจ็บ ไอ้เหี้ย เจ็บ กูไม่มีกล่องเลือดเลยดีกว่าไอ้เหี้ย มีไม่กี่กล่องเอง ชิบหายแล้ว แถวนี้มันแจกแต่ปืนด้วยดิ มันไม่แจกเลือดเลย กล่องปฐมพยาบาลกูเหลือน้อย กี่โมงแล้ว Oh my gosh
ขอของหน่อย
โอเค หาเอาเองเวน ไม่มีกล่องเลือดเลยเหรอวะ กล่องเลือดไม่มีไอ้เหี้ยหมดแล้ว มันมีคนเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเห็นเราฝั่งไหน คิริไนเอะ อ้าวแตกไปเพื่อนกู มันหลบอยู่ airdrop อ่ะไอ้มันหลบอยู่ไอ้แล้วนะ โอ้ยไม่ตั้ง ice block ทำไมวะ หมดตายหากันหมดเลย เหมือนมันจะเห็นกูไหม
เข้าไปรวมมันเลย เลือดมันจะหมดแล้ว
ปิดไหมปิดไหม พูดหาพ่อมึงดิ เราเล่นด้วยสัญชาตญาณ ไม่ได้เล่นด้วยปากนะช่วยใช้ไป
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
กูชุบไปพวกมึงมาแก้มือเอาไหม เอาดีๆต่อไปน่ะ
ระวังด้วย
ระวังด้วยอย่าเพิ่งตายเวน เกิดมาใหม่ซะ โอเคไหมเวน เดี๋ยวข้ากำลังจะไป สัญชาตญาณมันเรียกร้อง จะว่าไปกูยังไม่ได้กล่องเลือดเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อีเตอร์วันนาอีตายูเมปาวา ไลดา RX ขอบคุณครับ
ไปที่คลังแสง
ขอบคุณนะครับ ยิงอะไรวะยิงอะไรอ่ะ เอ้ยปืนนี่มัน
ของอยู่นี่
เจอแล้วเจอแล้ว
ของอยู่นี่
เจอแล้วเจอไอ้ปืนนี้แล้ว ไอ้ปืนนี่แหละดีแล้วโอเค มันชื่อว่าปืนอะไรครับ M4A1 Mark II โอ้ย อันนี้ตั้งเอง Mark II ด้วยนะ เจ๋ง เลเวล 2ระวังนะ เหมือนมันจะเห็นพวกเรา มันเห็นพวกเรานะระวังด้วยอนาคิน อี ดาบฟุคารางิ ปัจจุบันเป็นอย่างนั้น เหมือนมันจะมีดวงตา เหมือนมันจะมีดวงตามองพวกเราตลอด แต่รู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหนกันแน่ ดวงตานั้นสร้างอาฆาต อาฆาตพยาบาท อียะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อย่าไปยึด เพราะมันเสียของ มันมีดวงตาว่ะ มันจะมีอะไรไหมวะเนี่ย กูเริ่มระแวงแล้ว ดูดีๆนะเพื่อน ระวังกันนะ ระวังกันนะ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอเค วันนี้อยู่งี้แหละ วันนี้ไม่ต้องไปไหนหรอก ปืนพกคู่ใจ แม่งไอ้นกเริ่มมาแล้วคุณผู้ชม นกมาเริ่มจิบๆแล้วว่ะ ขออภัยป่ะ เกลียดมากเลยโอ้ มันชอบมาจิบๆเวลานี้ตลอดเลยวะ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอเค โอเคเพื่อน โอเค ไอ้เหี้ยเครื่องแหลก เครื่องกูแหลกไอ้เหี้ย เออ เฮ้ย เจอ คากาชิ โอ้โห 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 ไม่ทัน โอ้โห ทันก็บ้าแล้ว คนอย่างกูยิงทันก็บ้าแล้ว มันแหลกด้วยมันเป็นอะไรวะ มันกระตุกอะ ช่วยกูหน่อยเพื่อน บูเด้งกูแตก ขี่มาแล้วเครื่องกระตุกไอ้เหี้ย <laughs> กูยอมใจจริง
ขอบคุณนะ
โอ้โห ขี่มาแล้วแหลกครับ มึงดู อันนี้เรียกว่าอะไรคนตีนไหมนี่ โอ้ บ้าจริงเลยอันนี้ มันเห็นนะ มันเห็นแล้วนะ มันเห็นเรา โอ้ย นกกูก็เกลียดแม่ง ไอสัตว์ จิบจิบอยู่ได้ เวน เอ้ย มันจะมีปฏิกรรมปะทะ แถวนั้นแหละ เฮ้ย หมอก ไอสัตว์ โอ้ ทำไมมันแหลกกันวะเนี่ย อยู่ไหนอะ โอ้ย นก มึงเงียบเงียบดิ หมอกมันไล่มาแล้วเนี่ย เฮ้ยด้านซ้ายด้านซ้าย มุมไหนมุมนี้มุมนี้ เห็นไหม โอ้ยิงตายกลางอากาศเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจมึงเนี่ยไอ้สัตว์ เล่นเหี้ยอะไรวะ เจอแล้วเจอแล้ว กูตั้งบ้าง ยังไงมันก็ตาย มันต้องวิ่งออกมาสิ ไม่วิ่งมาจริงเหรอวะเฮ้ยเห็นแล้ว เพื่อนตายเหี้ยเอ้ย โอ้ ทำไมกูเกลียดเกมไม่มีบอกวะ ไอ้เหี้ยเร็วชิบหายเลย ล่าสุดกระสุนกูจะหมดแล้ว ยิงไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยมาแล้วกระสุนมาใหม่แล้ว ระวังระวัง มันอยู่มุมไหน มึงฆ่าเขาเหรอ มึงฆ่ามันแล้วเหรอ มันตายแล้วมั้ง เจอมั้งเจอยัง เอ้า ผมก็แค่ตัวแถม ผมก็แค่ตัวแถม รู้เรื่องนะ ขออภัยนะครับคุณผู้ชม โอ้ผมเป็นแค่ตัวแถมจริงๆ <laughs> ไปเราจะเล่นอีก มอเตอร์หนึ่ง เล่นอีกแบบหนึ่ง อะไรอ่ะ อาจจะมีเสียงนกครับขอไปนะนกมันเยอะมากช่วงนี้ กระตุก
Let's test out my invention on the battlefield.
ข้านี่แหละ คือเส้าหลิน
I've done this 1,000 times.
กดไลค์ค่ะกดไลค์ไป เลอเลอ ไม่ใช่ I love you แต่เป็นเลอ เลอที่อยู่ในใจเธอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยิงมาเลย ต่อสู้สิ บ้านะ เจ้าตายเร็วเกินบางที เจ้าตายภายใน2วิ โอ้โห3วิ โอเค ยิงมาดิ โอ้เยอะจังอ่ะ โอ้โห โอ้โห ขออภัย ข้าเป็นแค่มือใหม่ มือใหม่จริง เล่นมา10 ปีแล้ว <laughs> เฮ้ย เล่นมาปีแล้ว ระยะ ระยะ
ไปตรงนั้น
พวกเจ้าอ่อนหัดเกินไปนะ อย่าตายเร็วอย่างนี้สิ ข้าใจหาย จงแสดงศักยภาพหน่อย พวกเจ้าน่ะ ศักยภาพในการชักว่าว เอ้ย ไอ้เหี้ย โดน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันเก่งเกิน มันเป็นคาโตริ มันเป็นทาราเกะคาคาชิ เอ้ย หลังกู เอ้า เอาข้าง โอ้ ทำไมพากันไปตายง่ายจังอ่ะ ต้องใช้ปืนนี้ ปืนที่คู่ควรกับสงครามมากที่สุด
เปิดไมค์หน่อยครับ
เปิดไมค์หน่อยครับ
แบกเราหน่อยนะ
แบกเราหน่อยนะ ไอสัตว์ มึงแบกกูดีกว่า <laughs> สงครามมาเริ่มแล้ว Exit เอ้ย มึงใจเย็นนะ มึงใจเย็นนะ มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่บนระเบียงเหรอ ยิงมันดิ โอ้ยแล้วกูคนเดียว โอ้โห มึงก็ทิ้งกูหมด <laughs> ทำไมทำอย่างนี้กับกูวะ เอารถไฟเลนก็มาอีก ไปเอ้ย แม่งทิ้งกูอ่ะไอ้เหี้ย คุณผู้ชมรถไฟเย็นมาว่ะขออภัยเลยไป ทำไมเจ้าต้องทิ้งข้า อีคาโนะ อีคาโนะคุง ทำไมถึงพากันตายหาหมดครับ ปลาทูน่า อร่อยดี เพราะเขาแนะนำมาอย่างนั้น ไม่รู้ใครแนะนำ พ่อเป็นบิดา บ้านะ อยู่เฉยอยู่เฉย <laughs> แสงอุตสา โอ้โห โดนระเบิด โดนระเบิดคามุย ตายหาทันที แพ้สี่รวดเลย <laughs> รถไซเรนช่วงนี้เขา ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สอบกดจังวิน เดี๋ยวกูล่อด้วยบ้องข้าวหลามไปเลย เดี๋ยวเถอะ เหมือนมันจะมีนี่ไง ข้าวแดน ข้าวแลน แดนหาคู่ อ่านไม่ออกอ่านเท่านี้แหละ เลยค่ะกำลัง โหลดทรัพยากร โหลดทรัพยากรอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่ากูโหลดแล้วหรอ เออ กูโหลดแล้ว มึงหลอนไอ้เหี้ย มึงหลอน กูโหลดแล้ว กูโหลดตั้งแต่ตี 5ของวันเนี้ยไอ้เวร หลอนกัญชาไอ้เวรเอ้ย กรุณารอผู้เล่นคนอื่น โอเค แดนหาคู่ อุ๊ย ดูดวงฟรี โอเค ดูยังไงอะ เกะกะขวางทางยีละอีส้นตีน อาเมียบูดี อาเมียบูดี สมสุ่มจับคู่ที่นี่ เอาไอสัตว์ กูเป็นผู้ชายนะ มึงอย่าเข้าใจผิดดิ <laughs> ออกไปยังไงเนี่ยไอสัตว์กูเป็นผู้ชายไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเย็ดตูดมึงเลยเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เฮ้ย วิ่งในน้ำแม่งโคตรเทพ อือหือ อุ้ยโคตรเทพโอ้สุดยอดเลย วิ่งในน้ำไม่อย่างเฟี้ยวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนรก ต้นนิ้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยอะ ใครไม่รักแท้ ใครไม่รักแท้ก็ต้องโดนต้นนิ้ว จิ้มหัวนมไปนะครับ ต้นดิ้วหรือต้นนิ้ววะ เออ เข้าว่ายน้ำไปแล้วโอ้ย เอาปีโนปูรี นี่ไอซ์เกสอิสราเอล เฮ้ย เอา ลงแล้วขึ้นไม่ได้ไอสัตว์ตลกตายแล้ว ว่ายเร็ว ขึ้นไปดิไอ้เหี้ย เอา โอ้นึกว่าขึ้นไม่ได้แม่งเอ้ยตกใจ อามีดมาที่สร้างนะ เหี้ย โอ้ยปลาทองไอ้เหี้ย เล้าใจว่ะ ใช้ได้เลย เออติดอะไรอ่ะ อ๋ออะไรอ่ะ มหัศจรรย์แดนหาคู่คาร์นิวัล You love me me love you ก็คงจะมีประมาณนี้แหละนะครับนะ สำหรับกิจกรรมของวันนี้ เอ้ยหมอดู แล้วกูต้องดูดวงยังไงเนี่ย อ๋อ ใบนี้มงคลมงคลเปิดประตูให้เปี้ยมหน่อย กูอ่านมั่วเนี่ย ขอบคุณครับมงคลเนาะโอเค มงคลมากเลยลาก่อนนะ ไปละ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์สมัครให้ด้วยนะครับ